ครับผมและนี่คือโหมดล็อกคันเร่งนะครับผมซึ่งเราสามารถตั้งรหัสล็อกคันเร่งจากตัวกล่องคันเร่งเองเลยก็ได้หรือผ่าน Application ก็ได้ครับวิธีการตั้งผ่านกล่องคันเร่งของเราไม่ยากครับจากหน้า LO นะครับกดซ้ายค้างเลยขึ้นเลข0ให้เรากดปุ่มขวามือครับจะเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่สมมติผมตั้งไว้เลข1แล้วเรามากดปุ่มซ้ายมือค้างอีกครั้งหนึ่งเป็นการยืนยันนะครับรหัส10เมื่อสักครู่นี้นะครับคันเร่งล็อกอยู่นะครับใช้งานไม่ได้ถ้าเราจะปลดล็อกคันเร่งก็ต้องใช้รหัสเดิมโดยการปุ่มซ้ายมือค้างเมื่อสักครู่นี้ผมตั้งเป็น10ผมก็ตั้ง1แล้วนี้0เหมือนเดิมแล้วก็กดปุ่มซ้ายมือค้างอีกครั้งเป็นการยืนยันขึ้น LO คันเร่งจะใช้งานได้ปกติครับและสำหรับวิธีการตั้งผ่าน Application ตัวนี้ง่ายมากครับมันขึ้นปุ่มให้กด unlock อยู่แล้วนะครับในโหมดการขโมยตัวนี้กดเข้าไปได้เลยนะครับผมก็จะปลดล็อกได้ทั้งการสแกนหน้าแล้วก็การกดรหัสของมือถือเรานั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้จะง่ายมากๆและปลอดภัยมากๆในกรณีที่เราตั้งรหัสล็อกที่ตัวเครื่องแล้วเราจำรหัสไม่ได้เราสามารถปลดล็อกที่มือถือได้ซึ่งเป็นรหัสเดียวกับการรหัสปลดล็อกมือถือเรานั่นเองนะครับนี่คือข้อดีของมันครับ